ดึงศพไวนะดีจีมันเป็นแก๊งที่ดึงศพไวเราต้องดึงไวกว่านะเราต้องดึงไวกว่า
แต่เราไหวอะ
เข้าแล้ว
อันตรายนะ
รถอยู่
อันตรายนะเว้ยเจนใหม่นะเว้ยฟังเจนใหม่นะ
เจนนี่ซ้อมตลอดนะกูบอกก่อนนะ
มีไม้หนึ่งไหมเนี่ยไม้หนึ่งไหมฝั่งนู้น
มีเบสวันปะมีเบสวันปะ
เจนใหม่นะเว้ย
ไอตัวตัวโหดนะคนนี้
เอ้ยไอ้หัวหนูไอ้หัวหนู
ชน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 
ชนนะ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 
ดึงพี่วินอ่ะดึงพี่วิน
ตายตายออกไปออกไป
ดึงศพไว้ดึงศพไว้ดึงศพไว้
มองไม่เห็น
สวยทำศพหลังบ้านทำศพหลังบ้านศพเรา
ทำศพหน่อยทำศพหน่อยทำศพหน่อย
มันตรงไหนตรงรถเรา
หลังบ้านเขามาหลังบ้านเขามา
ไปห้องขวาขวาหน่อย
เอาต่อหน่อย
ดึงศพหน่อย
มึงมึงต่อศพดิมึงต่อศพดิ
ต่อให้ต่อให้
ตรงกลางอ่ะดึงศพ
กูได้คออยู่เห็นเปล่า
เอ้ไม่ใช่ตรงนี้
มึงเอาศพไปไกลกว่านี้ได้ป่ะศพไปไกลกว่านี้ได้ป่ะ
อีกมาไกลอีกมาไกลอีกเห็นกูเปล่าเห็นกูเปล่าคนสุดท้ายเนี่ยเห็นกูเปล่าคนสุดท้ายเลย
ออกมาต่อ
เดี๋ยวจัดให้ต่อศพมาเดี๋ยวจัดให้ต่อศพมาจะเติมไฟกลางด้วยเติมไฟกลางด้วยเขาหวบแล้วเขาหวบแล้ว
ดึงศพดึงศพดึงศพตีดึงมาตีดึงศพมาตีดึงศพมาอย่าห่วงเล่นตีดึงศพมา
เพื่อนว่าศพเพื่อนอยู่
ตีดึงศพมา
ต่อศพหน่อยต่อศพหน่อยต่อศพพี่หน่อย
ไอ้แมวศพซ้ายเลยศพซ้ายเยอะศพซ้ายเยอะไอ้ออน
ดึงศพหน่อยดึงศพ
ดึงศพไปดึงศพเลยสองศพ
ต่อศพพี่หน่อย
ให้มันดี
ข้างหลังบ้านคนนึง
เอาศพมาดึงศพมาปล่อยศพเป๊ปปล่อยศพ
ไปบ้านเราสองคนนะไปบ้านเราเพิ่มคนหนึ่งนะ
เราคืนแล้วเราคืนแล้วเราคืนแล้วดึงศพพอ
ชิวชิวชิวไอ้ศพตรงกลางศพนึงศพตรงกลางศพนึง
เฮ้ยเนี่ยนี่น่ะ
มึงระวังตายนะสองหนึ่งใครตรงนั้นระวังนะ
ต่อศพพี่หน่อยต่อศพพี่
นี่คนนี้
ไม่ลงเลยไม่ลงไม่ลงไม่ลงไม่ยัดไม่ยัดยัด
ได้เลยปิดได้เลย
ไป
พี่ปื้นพี่ปื้นที่ไหนพี่ปื้นมันต้องเป็นที่นะเว้ย
มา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 
นะเว้ย
ยัดเลยพี่ยัดมาแทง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 มา
มีกูเหมือนไม่มี damage อะ
ไหนวะไหนวะ
ไม่ได้ฆ่า
คนนึงพี่
ปื้ดจิ้มดิพี่จิ้มดิจิ้มดิหน่อย
พี่ปื้นนี่นี่อยู่ผมพี่ปื้น
ปื้ดปื้ดจิ้มหน่อยปื้ดจิ้มหน่อยปื้ด
นี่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 
นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโตแต่ตัวแต่โง่
นี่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 
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่เนี่ยไอ้เหี้ยโง่คุยอะไรคุยอะไรเล่นอย่างกากเลยเกือบห้าแล้วมึงไอ้เหี้ยโง่
ด่ามาด่ามาคนเดียวด่ามาคนเดียวแก๊งซวยด่ามาคนเดียว
ไอ้เหี้ย
เยี่ยใส่หมวกแก๊สเดี๋ยว
เล่นก็พอ
ไม่ไม่ขอ
เฮียใครร้องเพลงวะเฮียเดินกุบกับใครร้องเพลงอ่ะมาเดินกุบกับนะ
มันใส่หมวกแก๊สชอบมาเดินกุ๊บกับไอ้เหี้ย
มีกูกำนะมีโอ้โหแล้วดูเปิดวงแดง
เราอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงรถได้อยู่ตรงรถได้ขอแค่ออกจาก
รถได้อยู่ตรงรถ
อยู่ตรงรถได้ขอแค่ออกจากศพ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนตีหลังตาย
พอผมเตรียมมาแค่อย่างละยี่สิบเองนะ
เหี้ย
นิ้วขอกเขกกระโหลก
มีมีใครมีไปกล่องวะ
เป็นคนละ feel กับที่กูไปเล่นเมื่อวานเลยว่ะทุกคนกูโคตรคิดถึงพวกมึงเลยว่ะ
เมื่อวานนั่งดูนั่งดูของไอเธอร์อยู่อ่ะมันมันโดนพี่เต๋ยอีโมไปสามรอบอ่ะ
เห็นนะเห็นจริงนะ
เหี้ยนะพี่เต๋ยอ่ะ
ไม่อะพี่ปื๊ดไอคนที่ต้นเรื่องอ่ะ นอนคนแรกอ่ะไอ้เหี้ยเล่นสนับ
ไม่มันไปไวจริงนะมันไปไวมากเกิน
มาเป็นศพแรก
มาสาวใครไม่รู้ไอ้เหี้ยผมโดนผมตีไม้เดียวร่วงเลยอย่างโง่อะ
แล้วเรามียี่สิบสองไหมเหรอมันเหลือเอ็ดอ่ะ
อันนี้น่าจะแก๊งตะแคงฉี่นะครับ
แต่แต่
แก๊งด็อกกี้
เอางอนนะงอน
ชอบไปยืนฉี่เรี่ยราดแถวแลนด์มาร์กนะครับ แต่ตะแคงฉี่นะไม่ได้ฉี่
ไม่คนละต่อได้ป่ะ
มันตอบมาแล้วนะว่าตื่นแล้วพี่ไอ้โชคมันตื่นแล้วพี่อ่ะ
ใครครับ
ใคร
โอ้มามามาด่วน
มาได้ครับทันอยู่มาเล่น
อะไรเล่นไปนายอยู่
ใช่ใช่เอาผมไปเรียนไอตัว
พี่เนอร์ขอเอดีหน่อยไหมผมเหลื
กล่องมันจะเป็นกล่องแบบดูๆเนี่ย
เหลืออะไรพันมาเนี่ย
สองอันพี่ไม่ได้เติมให้ผมอ่ะ
ใช่พี่ใช่
เหลืออะไร
เป็นเพจ
ขอเพจบ้างดิตีเล่นกับพี่พิงเพจหมดปะไอพี่เพจปะ
ใช่ใช่ถ้าถ้าแรมสี่
รอบ้าสิบอันรอแล้วเดี๋ยวเข้าไปเติมเข้าไปเติมเข้าไปเติม
กูไม่ได้กดเลยกูตายเป็นชีวิตหนึ่ง
แค่หกพันสี่แล้วแต่ว่าตอนนี้วิ่งได้แค่ห้าพัน
ไอ้บอกไอ้เธอรีบมาค่ายทหารเลย
เฮ้ย เพจผมมันยังไม่ฮุบข้อความลงอีก
เดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับไปเที่ยวได้เดี๋ยวปรับปรับเงินละ
เอาไปทำอะไรเอาเงินไปทำอะไรเอาเงินไปทำอะไร
ไอ้ดีไหมสองกู
เออ
ไม่มีคนแพ้ไฟแล้วมือยาวเลย
โอ้โหเหมือนแม่งถอดหูฟังอ่ะไอ้เหี้ย
กลัวหูดับวะนี่พี่ไว้ตรงนี้
พี่พี่เช็ดจอกี่เฮิร์ต
จอพี่ตอนนี้ถ้าปรับสี่
เออจริง
ถ้าถ้าปรับ
พี่โอโอโอไอดีอ่ะ
อืมจงให้ก็รอให้พี่นนท์นะใช่ไหมพี่นนท์
โคตรแพงอ่ะผมไม่ค่อยอยากได้จอ โอ แอล อี ดี อ่ะแพงจังแต่ผมใช้ สองสี่ศูนย์ก็พอแล้ว
เที่ยอยากอยากอัพคอมบ้างว่ะ สุวัสดิ์สุวัสดิ์
ว่าไงพี่
ทำอะไร
นั่งดูอะไรรอไฟเดี๋ยวพี่
อยากอัพคอมบ้างว่ะเห็นเขาคุยเรื่องคอม
อ่ะพี่จะอัพอะไรอีกเนี่ย
ห้าร้อยสิบไปของเนี่ย
มันมีอะไรให้อัพอีกนี่พี่
มี
อ่ะพี่อัพการ์ดจอเดี๋ยวพี่
แพงจัดเลยการ์ดจอโคตรแพงไอ้เหี้ยทำไมมันแพงขนาดนี้วะ
จากเอามาก็ไม่ได้ใช้ แต่ผมรู้แล้วตอนนี้ผมจะเก็บตังค์ทำอะไรผมจะเก็บตังค์ซื้อจอ แต่คิดอยู่เนี่ยจะซื้อดีป่ะนี่แม่งเหลือไปซื้อการ์ดจอดิ
มันเลือกที่นี่เหรอ มันเลือกที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวจะไฟแล้วเนี่ย
เออ
ตาเราดี ไอเนี่ยน้องพี่อ่ะน้องพี่ใช่ปะ มันเห็นมันเล่น
งั้นพี่เวทพี่ไม่ใช้เมาส์ตัวนั้นแล้วผมขอได้ไหมพี่
สมมติว่าจอ ไอ พี เอส ใช่ไหม
ตัวไหนครับ
ไอตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย
ใช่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 
ผม
รอจัดเลยนะ
เหมือนมันจะแตกแล้วอะตอนเนี้ยอะไรนะพี่
รอจัดเลยอะตัวนั้นอะ
รออะไรอะพี่ดีจัดอะแต่ออกแล้ววะ
ของพี่มันเป็นตัวตัวเฟกเกอร์อะ
เฟเกอร์
ใช่
เฟเกอร์วัดวัดแดดนะพี่
ใช่
ราคาพี่กี่วัตต์
มันอีกนานว่าผมไปเอาทิชชู่มาทำความสะอาดเดี๋ยวมา
ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยจากประกอบนานแล้วไง
แต่แต่ถ้าสักแปดร้อยห้าสิบวัตต์แล้วขยับการจอแล้วจบ
ต้องคุยแค่สอง
ไม่ได้ใช้เยอะ เจ็ดร้อยวัตต์ก็พอ
สักเจ็ดร้อยอ่ะ
ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อไปรับการ์ดจอในอนาคต
โอ้ใครไปอะแม่ง
ใช่เหรอพี่